ได้มีปัญญาที่ไหนโดดนี่มันกระโดดดีๆมันได้เอามือจับไว้
<laughs>
เอามือจับกับละตาไว้แล้วก็กระโดดขึ้นมา
เออเด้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 อ
อ่า
ผ่าน
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານເຊີນ ຊາບ ຂະບວນລົດໄຟແມ່ນໃກ້ຈະຮອດສະຖານີກາສີແລ້ວ
โอ้แบบนี้เอง แบบนี้เอง
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງສະຖານີກາສີ ກະລຸນາກະກຽມ ສຳພາລະ ຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີກ່ອນທີ່ຈະລົງລົດ ແລະ ມາຢືນລໍຖ້າທີ່ປະຕູທາງອອກ ເນື່ອງຈາກການຈອດລົດຢູ່ສະຖານີມີເວລາທີ່ສັ້ນ ແລະ ລະມັດລະວັງໃນຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງການເກີດອຸບັດຕິເຫດ ຂໍຂອບໃຈ
มันสิเมาวะ
เจ้ากล้าบ่เจ้ากล้ายิงโจรบ่
女士们、先生们，
เอา
列车马上就要到达嘎西车站，
เดี๋ยวโจรจะมา
请在嘎西车站
โจรจะมานะ
下车的旅客收拾好您的行李物品，
เตรียมเด้อเตรียมเด้อ
做好下车准备。列车到站时，请不要慌忙，等列车停稳后再下车，
เตรียมนะ เข้ามาเปิดปั๊บ
以免发生危险。谢谢。
เป็นพ่อ
เอา
Ladies and gentlemen, the train is arriving at Gasi Station.
มัน เอามาได้จังไหนบ่ฮู้
The passengers who will get off the train at
ยิง
ลูกเปิ้นปลอมลูกลูกเปิ้นแท้แล้วบัดนี้
Gasi Station,
ผู้ใดจะไปฮู้
please take all your belongings and
โอ้ย
เอาติ ล่ะ
wait at the departure door.
เจ้าเป็นคนกล้าบ่ล่ะ
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານເຊີນ ຊາບ ຂະບວນລົດໄຟ ແມ່ນ ໃກ້ຈະຮອດສະຖານີກາສີ ແລ້ວ
กล้าฆ่าคนบ่กล้าฆ่าโจรบ่ เดี๋ยวมาโจรจะมาแล้ว
ຮຽນທ່ານ ຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງ ສະຖານີ ກາສີ ກະລຸນາກະກຽມສຳພາລະຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີກ່ອນທີ່ຈະລົງລົດ
เขาเฮ็ดจังซี่เด้คนน่ะ เฮายิงก็ยิงที่เฮาบ่ให้ยิงถือก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ແລະ ມາຢືນ ລໍຖ້າທີ່ ປະຕູ ທາງອອກ ເນື່ອງຈາກການ ຈອດລົດຢູ່ ສະຖານີ ມີເວລາທີ່ສັ້ນ
ยิงข้ามหัวยิงก็ได้
ยิงบ่ถึกเนาะ
ແລະ ລະມັດລະວັງ ໃນຂະນະທີ່ ກ້າວລົງ ຈາກລົດ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງການເກີດ ອຸບັດຕິເຫດ ຂໍ ຂອບໃຈ
สมมุติว่าเฮายิงปั้งไปนี่นะ บ่ถึกแม่นบ่ เออผ่าน
女士们、先生们，
อ่าผ่านไป
列车马上就要到达嘎西车站，请在嘎西车站
บัดนี้ต่อไปบ่แม่นจังซี่เด้ เพราะว่าเฮายิงผ่านกันไปแล้ว
下车的旅客收拾好您的行李物品，
มันจะนักเข้าไปอีก บ่ต่อไป
做好下车准备。
ให้ยิงโจรให้ถึก
列车到站时，请不要慌忙，等列车停稳后再下车，以免发生
ให้ยิงให้ถึกเด้บัดนี้
เอาก็ยิงขาเนาะ
危险。谢谢。
เอาบัดนี้เนาะ
บ่ยิงจุดสำคัญ
Ladies and gentlemen, the train is arriving at Gasi Station.
เฮาฮักผู้ใด
มันเอาผู้นั้นมาให้
The passengers who will get off the train at
มันเอาผู้นั้นมาเลย มันสัมภาษณ์เฮาแล้วเจ้าฮักผู้ใด
Gasi Station,
ระหว่างพ่อแม่กับเมีย
please take all your belongings and wait at the departure door.
ผู้ใดพี่น้องนี่ มันว่าเป็นข้อมูลมันเรียบร้อย
ຮຽນ ທ່ານຜູ້ໂດຍສານ ເຊີນຊາບ
เฮาบ่นึกนึกบ่ถึง
ຂະນະນີ້ ຂະບວນລົດໄຟແມ່ນໃກ້ຈະຮອດສະຖານີກາສີແລ້ວ 女士们、先生们，
อันถ้ามีเมียมันก็เอาเมียเฮาเลย
列车马上就要到达嘎西车站。
ถ้ามีลูกชายน้อยมันก็เอาลูก ชายน้อยเฮา
Ladies and gentlemen, the train is now arriving at Gasi Station.
บางเทื่อมันเอาแอปเปิลยองหัวยิงในแอปเปิลฮะถ้าพลาดมันตายยิงแอปเปิล
ยิงมันไม่ผ่าน
ไอ้เรื่องแล้วนี่นะอาจารย์
<laughs> พอหน่อยเมื่อกี้นี่ลมกับเพิ่นก็ยังนั่นน่ะ
เรื่องแล้วนี่นี่นะมันมันเป็นเรื่องไม่ได้คนต้องสลดกอกสลดใจถึงจะอ่านถึงหู
เออ
จะหูความรักเมียในโลกอันนี้เกิดจากการอ่านการพูดนี่แหละ วันนี้เกิดปั๊บมาเนาะเป็นแฟนกำลังมันกันเลย
อืม
เอาไม้แอปเปิลยองหัวยิงไม้แอปเปิลเขาบอกให้ยิงเขาบอกว่ายิงต้องปังเลยเลยข้างใน
อืม
ยิงเลยนะถ้าแม้ถ้าเป็นโจรมันก็ยิงเขาได้บ่
เลย
บ่ให้สงสัยเลยยิงก็คือยิงเลยปั๊บให้ถึงไม้แอปเปิลนั้นด้วย
โอ้ย
แล้วโจรมันจะยากเขายากเขาได้ขนาด
ตำรวจ
จะเป็นตำรวจก็
บ่ไหวบ่ไหวญาติพี่น้องนะเนาะญาติพี่น้องเป็นผู้หายก็จะเป็น
ก็แม่น
จับ
อยู่กาสีก็เป็นเมืองน้อยสถานีก็นี่สถานีรอง แต่รถความไวสูงบ่จอดเนาะ จอดแต่เฉพาะรถธรรมดา
ผู้ใดก็สร้างเข้าไปซ่อมเป็นของเป็นของ
สถานีออกจากสถานี
ที่ท่านนี่แม่น
กาสีเลยเนาะ
เอาไปไปเยี่ยมอยู่ได้
ว่าเป็นพระมาเฮียนนำ
สุดยอด
แล้วบอกว่าอันนั้นเขาติ๊กติ๊กมากพอดีมากราบเลยมาบอกว่าอันน้อยนี่เป็นทหารมาสืบข่าวซื้อ
สืบข่าวแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้วิชาพุทธศาสนา
เราบอกว่า
เรียบร้อย
มาสืบมาสืบมาสืบเกี่ยวเกี่ยวกับเจ้าเกี่ยวมาวัดมามาสืบเกี่ยวกับเรื่องเจ้า
ลงทุน
สิบโมงครึ่งเลยเนาะ
เอาเขาไปจับมันนะที่แอบยังไม่เป็นเด็กบาทครับ
พวกนี้คือว่า ไปจับคนค้ายาไปเป็นค้ายาเป็นผู้เสพยา
โอ้อยู่นี่มีโรงสอง
ตรงนี้มันพิเศษมันพิเศษ
โตมันหัวยาวเนาะนี่ได้สับ
สบายขบวนไฟลงจากสถานีกาสีแล้วสถานีต่อไปแม่นสถานีหลวงพระบาง ที่ท่านผู้โดยสารที่จะลงรถกรุณาให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะลงรถขอบใจ 女士们、先生们，我们的列车将由กาสี车站发出了，愿行前方到达琅勃拉邦车站。
แต่ก่อนนี่อยู่อยู่นั่นนี่มาอยู่
ปอละปัง
下车的旅客提前做好下车准备，谢谢。Ladies and gentlemen, the train has departed from Kasi Station and the next station is
ว่าข้างในเขา น่ะก็จอดเบิ่งตั้งแต่
ພຸ້ນແຫຼະ ບ່າຍໂມງ ບ່າຍສອງພຸ້ນແຫຼະເຮົາຈະຮອດ.
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທ່ານ ທີ່ໄດ້ລົດໄຟຂະບວນນີ້ແມ່ນຫ້າມບໍ່ໃຫ້ສູບຢາ ລວມທັງພາຍໃນຫ້ອງນ້ຳ ແລະ ບໍລິເວນອື່ນໆ. ຫາກຜູ້ໂดຍສານທ່ານໃດຝ່າຝືນ ແລະ ຈະຖືກປັບໃໝ ຂໍໃຫ້ເອີ້ນທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື。女士们、先生们，本次列车包括厕所在内的所有地方，乘客用吸烟
ນີ້ໄດ້ທຳມະດາ
违反规定将被罚款。感谢您的配合。Ladies and gentlemen, smoking is banned all parts of the train.
ຕັນເອັນນີ້ເນາະ
In any area of the train. If any passenger break a rule, the penalty will be fined. Thank you for your cooperation.
ທາງພາກເໜືອພູເຂົາຫຼາຍ.